สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly C ทรี มักจะนำเสนอผลลัพธ์จากการใช้เทคโนโลยีค่ะ ในวันนี้ซีมีเรื่องของช้อนไฮเทค ช้อนที่สามารถทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นได้ค่ะ โรคพาร์กินสันหรือที่คุ้นหูคนไทยในชื่อโรคสันนิบาตหรือสันนิบาตลูกนก โรคนี้เริ่มรู้จักกันเยอะเพราะเหล่าคนดังทั่วโลกเป็นกันมากขึ้น เช่นสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง มูฮัมหมัดอาลี ไมเคิลเจฟ็อกซ์ ในไทยเองมีผู้ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ต่ำกว่าหลายแสนคน โรคนี้เกิดจากเซลล์สมอง ส่วนการสร้างโดปามีนหรือฮอร์โมนควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายนั้นตาย อาการของโรคก็คือเราจะเคลื่อนไหวช้าลง มีอาการเกร็ง ร้ายแรงถึงขั้นมือสั่นควบคุมไม่ได้ แม้จะอยู่เฉยๆ ก็สั่นสั่นสั่น หลายคนที่เป็นอายค่ะ ไม่กล้าออกไปเผชิญโลกภายนอก เพราะไม่อยากให้เห็นอาการสั่นที่ควบคุมไม่ได้ แต่ต้องทรมานเพราะต้องสั่นไปตลอด ไม่มีทางรักษา ดูแลตัวเองก็ยาก จะกินข้าวก็ไม่ได้ อาหารจะหล่นจากช้อนตอนตักเข้าปาก ล่าสุดมีเทคโนโลยีอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า LiftWare ช้อนไฮเทคที่ให้ผู้ป่วยมือสั่นๆ ก็ตักอาหารกินเองได้ ความเจ๋งคือช้อนนี้จะลดการสั่นของมือได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ด้ามจับจะใส่มอเตอร์ขนาดเล็กเอาไว้ มือสั่นเมื่อไหร่ มันจะขยับในทิศทางตรงกันข้ามกับการสั่นของมือผู้ป่วย จะได้หักล้างกันค่ะ จนเหมือนช้อนเนี่ยไม่สั่น วิธีนี้ดีกว่าการใช้สายรัดช้อนเข้ากับข้อมือ เพราะว่าผู้ป่วยแบบนั้นขยับมือขยับแขนยากค่ะ วิธีนี้ดูแลตัวเองได้เพิ่มขึ้น แล้วก็รู้สึกดี เชื่อสิคะ ข้อเสียก็คือยังแพงอยู่ค่ะ เกือบหมื่น แต่คนพัฒนาชาวอเมริกัน หวังว่าจะผลิตได้ถูกลง และใช้ทฤษฎีนี้กับอุปกรณ์รอบตัวของผู้ป่วยอื่นๆด้วยค่ะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักประดิษฐ์ชาวไทยทำให้คนไทยใช้กันบ้างนะคะสำหรับช่วงนี้ไปติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ HelpOut บริการใหม่แชทวิดีโอแบบเห็นหน้า ผู้ใช้สามารถขอคำแนะนำหรือให้สอนเรื่องที่สนใจผ่านทาง Google Hangout โดยผู้สอนจะตั้งราคาและช่วงเวลาที่สะดวกให้เข้าไปสอบถามได้ ไอเดียแจ๋ว ใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่แกร่งกว่าเหล็ก ห้า เท่าผลิตเคส iPhone ชื่อ Proporta ปืนลูกซองยิงในระยะ สิบแปด เมตรยังไม่เข้า Tesco ในอังกฤษเริ่มติดตั้งจอพร้อมกล้องสแกนหน้าลูกค้าในร้าน เอาไว้ใช้ระบุเพศอายุเพื่อยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งประเด็นข่าว ไอ ที ที่น่าสนใจหรือมีคำถาม ไอ ที ถามเข้ามาที่ ซี ไอ ทรี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ